สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ3 ธันวาคมครับ ตอนนี้เงินประกันรายได้ยางพาราระยะที่2งวด1นะครับ ยังไม่ได้จ่าย แก่เกษตรกรชาวสวนยาง เนื่องจากยังติดขัด ในเรื่อง ความเห็นของสำนักงบประมาณประกอบ การ อนุมัติของคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ ที่เพจการยางแห่งประเทศไทยครับมีการโพสต์ข้อความ สุนทรรักลงนะครับที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎร3 ธันวาคมนะครับ ก็มีการ โพสต์รูปภาพและก็ แถลงข่าว นะครับ คณะ กรรมาธิการ เกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรแถลงข่าวประเด็นโครงการประกันรายได้ระยะที่2ที่ยังมีปัญหากรณีความเห็นประกอบมติครม.ของสำนักงบประมาณ ที่ไม่ให้จ่ายเงินชดเชยกับชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือบัตรสีชมพู คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรจะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีในวันนี้ เพื่อให้ทบทวนมติครม.โดยให้สำนักงบประมาณทำความเห็นประกอบมติครม.เหมือนกับโครงการประกันรายได้ ระยะแรกที่ไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินชดเชยให้กับชาวสวนยางบัตรสีชมพู ก็อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้บัตรสีชมพู อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เงินส่วนต่าง โครงการประกันรายได้ ยางพาราระยะ2ครับ เนื่องจากความเห็นของสำนักงบประมาณ มีความเห็นประกอบกับ มติครม.อนุมัติเมื่อ3 พฤศจิกาความเห็นของสำนักงบประมาณบอกว่า จ่ายโครงการประกันรายได้ยางพาราได้เฉพาะ เกษตรกรชาวสวนยางที่ปลูกยางในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายทำนองนี้นะครับ ทีนี้บัตรสีชมพูนี่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ก็ไม่เข้าข่ายได้รับเงิน ทีนี้เรื่องนี้ยังสู้กันไม่หยุดนะครับคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎร นะซึ่งมีนายสุนทรรักลงเป็นที่ปรึกษาประธานคณะ กรรมาธิการ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าวันนี้คณะกรรมาธิการ เกษตรและสหกรณ์จะมีหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อให้นายกรัฐมนตรี ได้ ทบทวนมติ ครม.ที่ได้อนุมัติไปแล้วเมื่อ3พฤศจิกายนนั่นหมายความว่าการทบทวนมติเนี่ย ก็จะต้อง มีการประชุมครม.ในครั้งหน้านั่นแหละครับ พอมีการประชุมครม.ในครั้งหน้าที่ประชุมก็จะได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา ทบทวนมติหรือเปล่าก็แล้วแต่ในที่ประชุมครม.ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เรื่องการจ่ายเงินยางพารา งวด1ก็ยังต้องรอต่อไปครับยังไม่สามารถจ่ายได้เพราะยังไม่สามารถสรุปได้ว่าตกลงบัตรสีชมพู จะให้ไหม หรือว่าจะไม่ให้นะครับ ตอนนี้สู้กันไม่หยุดครับคือ เขาพยายามจะทำให้บัตรสีชมพูได้เงินนะครับจึงยังไม่สามารถจ่ายได้ตอนนี้ นะครับจะออกมาอย่างไร รายละเอียดจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังจ่ายไม่ได้ด้วยช่วงนี้สวัสดีครับ